เพลงต่อไปนะเอาเป็นเพลงที่ สบายๆแล้วกันนะช่วงนี้สังคมมันเครียดนะฮะอย่าไปเครียดมาก มากับเพลงนี้รสชาติความรักรสชาติความรักมาว่าชื่อที่เอาจากคนสองคนและกับใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลาอีกปีสองปีสามปีก็ค่อยศึกษากันไป yeah, yeah. มันอาจจะมีหลายสิ่งที่ไม่เหมือนกันจู่ๆให้มารู้ใจ กันไปทุกวันมันคงจะไม่มีทางโอ้ ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจก็อยากเจอ วันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่อยากให้เธอนั้นมั่นใจ ร้องได้ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมเอาให้คิดว่ามันเป็น ในที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดดีไหมดีไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว Yeah. อีกสักรอบโกรธกันนิดหน่อย แต่อย่าให้มันมากไปเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่เข้าใจไหมครับทุกคนโอ้โอ้โอ้ดีกันได้ไหมยังไงก็รักเธอไม่อยากเจอ เธอ วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรให้มากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักเขาคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดดีไหมดีไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว อีกสองท่อนสุดท้าย อยากจะขออีกสักทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรให้มากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็น อย่าเพี้ยนดิคนไหนที่ไม่เคย มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดดีไหม รักมันขึ้นมาให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าคนนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปได้ไหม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  ยังไม่เข้าใจมันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์จะสุขใจแต่ทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้า ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเชื่อว่าคนนี้มันต้องดีกว่า ปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว เอ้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  โอ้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  yeah ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ นะครับ
ขอบคุณคุณต้อล AF4 มากๆด้วยเหมือนกันนะคะเหนื่อยหรือยังร้องเพลงมาหลายเพลงแล้ว
ครับสวัสดีครับ ครับผม เวทีมันแคบมันเหนื่อยเพราะว่าไม่รู้จะเต้นไปทางไหนดี
เต้นอยู่ในใจ
มันกดดันฮะ
ทุกๆคนที่นี่ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าที่เราจำกัดเหลือเกินมีที่ให้สินค้าเลือกกันได้มากมายต้องถามก่อนนะคะว่า
ครับผมครับผม ใช่เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนช็อป
ใช่แล้วแต่ก็มีมินิคอนเสิร์ตได้สนุกๆกันไปกับ
ได้ฮะ
Central Midnight Sale นั่นเองแล้ว
สุดยอดคนฟังผมหน้าเปลี่ยนไปตลอดเลยนะ
ใช่แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆด้วย
มองนี้ หน้าเปลี่ยนไปทุกวินาที
อย่าจินตนาการคนฟังเป็นซูชิที่เลื่อนไปเลื่อนมาตามสายพานก็แล้วกันนะคะ
โอ้ไม่ใช่ครับ พี่อย่าเพิ่งพูดดิผมไม่ได้กินอะไรเลย
เอ๊ะ
นะฮะ
อยากกินซูชิแล้วหันมามองทางนี้ตกลงอยากกินอะไรกันแน่
นะฮะ ไม่เกี่ยวกับอาหารผมเห็นคนสวยนะแถวๆนี้เยอะ
นั่นแหละนะคะประเด็น
โอ้โหกรี๊ดนี่เหมือนรู้ตัวว่าตัวเองสวยนะ
ได้ใจกันไปอีกแล้ว
อ๋อนะมั่นใจด้วยดีแล้ว
เอากระจกไหมคะตกลงเลยงงเลยไม่รู้ว่า
มั่นใจเป็นสิ่งที่ดีพี่เก็บไว้เก็บไว้
ตกลงว่าแฟนคลับกับคุณต้นใครสวยกว่ากันคะ
พี่อย่าถามอย่างนี้มันเป็นเรื่อง sensitive ครับผม
แหมนะคะ
นะฮะ
คำตอบนี้ต้องคิดกันเอาเองนะคะ
ครับผมไม่ได้ไม่ได้
แล้วนอกจากที่จะมาร้องเพลงสร้างความสุขให้ที่นี่แล้วเนี่ยเคยมาเดินช้อปปิ้งด้วยกันที่นี่ไหม
ครับผม จริงๆที่นี่ใกล้บ้านผมมากเลยนะฮะ
บ้านอยู่ไหนถามให้เลย
ผมมาเดิน อยู่แถวนี้แหละฮะอยู่แถวนี้
รู้อยากรู้แถวๆนี้
อยู่แถวนี้ครับผมเดี๋ยวใครมา
โดนปล้นบ้านแน่ๆ
คนที่รักผมไม่เท่าไหร่แต่คนที่เกลียดผมเนี่ย นะครับผม
นะคะ
ครับก็มาเดินช่วงน้ำท่วมนะฮะ
ช่วงน้ำท่วมได้ข่าวว่าปิดนะคะ
ช่วงน้ำท่วมนี่โอ้โห ปิดเหรอครับ
ปิดค่ะปิด
มันมีอยู่ก่อนหน้านั้นที่น้ำเพิ่งท่วม
ก่อนที่จะท่วม
ยังไม่ปิดยังไม่ปิดยังไม่ปิด
คืนก่อนน้ำท่วม
ใช่ใช่
แล้วมาเดินทำอะไรคะ
มาด้วยกันช่วยกันหน่อยสิ
มาเดิน
เฮ้ยผมมาเดินจริงๆผม
ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
มาเดินผมชอบมาเดินดูหนังผมชอบดูหนัง
มาเดินตั้งกระสอบทรายให้เซ็นทรัล
มาดูหนังมาดูหนัง
มีหน้าน้ำก็เลยไม่เข้า
แล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือหลังจากปิดปรับปรุงไปนานนะฮะ
อ่าฮะ
ก็ เข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมีร้านอาหารเป็นแบบ counter brand เยอะมากแล้วก็เครื่องสำอาง counter brand เยอะมากนะครับผม
สรุปว่าชอบไม่ชอบ
ชอบสิ
หมายถึงเหมียวนะไม่ได้หมายถึงเซ็นทรัล
ครับผม <laughs> โหฟังไม่ไปไงดีช่วงนี้ด้วยช่วงนี้
ถ้าชอบแบบนี้ Central Midnight Sale ดังๆเลย
Midnight Sale Midnight Sale นะฮะ
ดังๆขอดังๆ Central Midnight Sale เอาเร็วคนจะได้เข้ามาช็อป
ต้อง Central ด้วยใช่ไหม Central Midnight Sale นะฮะ
Central Midnight Sale
นะครับผมช่วงนี้
อีกทีนึงได้ไหมคะขอแบบ international เลย
Central Midnight Sale
โอเค yes
ไม่ได้แค่นี้เลยพี่สำเนียงผมอ่ะ
แบบนี้เดี๋ยวเสร็จจากจับรางวัลแล้วนะคะไปช็อปโชว์แฟนคลับของเรากันด้วยนะ
ครับ ครับผมถึงวันที่เท่าไหร่นะพี่
ใน Central Midnight Sale จริงๆแล้วถึงวันที่ 14 นะคะ 14 นะคะช็อปกันได้แต่ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของมีการจับรางวัล Central Gift Card นั่นเองช็อปครบทุกๆ
14 นะครับผม จับรางวัล
1,500 ในรอบนี้เราก็จะมีคุณต้นนะคะเป็นผู้จับรางวัล
ครับผม
Central Gift Card ให้เรากันด้วยแหละเพราะฉะนั้นใครที่ส่งมาแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันได้ใครที่จะส่งเพิ่มขอความกรุณาส่งคูปองนะคะใบสีแดงฉีกหนึ่งส่วนส่งเอาไว้ที่กล่องรับชิ้นส่วนด้านข้างเลย
ได้เลยครับ โอเค
เดี๋ยวในระหว่างที่รอคูปองกันอยู่นะคะเรามาถามกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีผลงานอะไรอยากจะให้แฟนคลับไปติดตามกันบ้างไหมเอาแนะนำเลย
ครับผม ครับ จริงๆผมก็ ช่วงก่อนๆผมก็ทยอยปล่อยซิงเกิลมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นซิงเกิลที่2แล้วที่มาร้องนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเสร็จไปแล้วอีกแต่ว่า อาจจะชะลอไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงน้ำท่วมนะครับผม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับซิงเกิลล่ะคะซิงเกิลนี่มาทางรถทางเรือทางวินมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
เกี่ยว เพราะว่า บ้านดีเจน้ำท่วมไงครับ
อ๋อ นะคะ
นะฮะล้อเล่นก็คือช่วงหลายๆคนมันเครียดอยู่แล้วเพลงเราก็ค่อนข้างที่จะเหงาๆนิดนึงนะ
อ๋อแสดงว่ามาแนวนี
ไม่อยากจะไปตอกย้ำความรู้สึกใครนะครับผมไม่ชอบทำร้ายความรู้สึกใครนะฮะ
้ โอ้โห
ก็เป็นว่าเอาเป็นต้นปีหน้าแล้วกันแต่ว่าได้ฟังกันแน่นอนนะครับผม
ต้นปีหน้าเลยนะคะจะเกริ่นให้ได้ฟังกันก่อนไหมได้นะได้นะ
แต่ใครอยากฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกผมอีกที่หนึ่งครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอพรุ่งนี้เลยเอาอดใจรอพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วงานอื่นมีอีกไหมจะไปคอนเสิร์ตหรือว่ามีคอนเสิร์ต AF อะไรที่ไหนยังไง
ครับผม ครับ นอกจากซิงเกิลก็จะมีละครเวทีครับช่วงนี้กำลังซุ่มซ้อมกันอยู่ก็จะไปเล่นจริงๆในเดือนมกราเหมือนกันนะครับเป็นละครเวทีเกี่ยวกับ
เดือนมกรา เรื่อง
สุนทราภรณ์นะฮะหนึ่งในดวงใจครับผม
โอเค
ครับผม
สำหรับใครที่ชอบละครเวทีแล้วก็เป็นแฟนของคุณต้นด้วยงานนี้ก็ห้ามพลาดกับกิจกรรมนี้เลยนะตอนนี้เนี่ยเติร์ด
เลขที่ออก อ๋อไม่ใช่
ช่วยกันหากินดีนะคะสงสัยเราจะไปด้วยกันได้
ครับผม ผมว่าหมุนไปมันก็เท่าเดิมเลยพี่ มันไม่ได้แบบ
ก็เดี๋ยวระหว่างที่จับรางวัลนะคะก็
อ๋อ ได้ละ
คนๆนิดนึงก็ได้อะไรก็ได้นะคะไม่ว่ากันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน
ครับผม มียังครับคนที่ยืนอยู่บริเวณนี้ ได้อยู่ใช่ไหมพี่
ไหนคะมีใครจะส่งเพิ่มในรอบนี้อีกบ้างด้านหลังยังมีถ้ามียกมือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะเข้าไปช่วยเก็บคูปองให้ยกมือเลยนะคะตอนนี้
มีไหมฮะมีไหมฮะ ฮะ ยกมือครับเผื่อไม่แน่เผื่อดวงดีเผื่อดวงดีนะครับ
ใช่แล้วรอบนี้มีคุณต้นเป็นคนจับรางวัลให้ด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ
ครับ
คนหล่อรอก่อนรอเจ้าหน้าที่ของเรานิดนึงไหนล่ะหาประตูเปิดไม่เจออยู่ทางด้านนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้เวลาอีก10
นี่พี่นี่
วินาทีจากการเขาน์ดาวน์จริงๆแล้วก่อนที่จะจับรางวัลเราจะมีการเขาน์ดาวน์กันเกิดขึ้นด้วยไม่ทราบละสิ
ครับ ได้ ไม่ทราบครับ
โอเคเดี๋ยวไปบอกกันหลังเวที
<laughs> งั้นเดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 10นะ
มันจะเรียกเขาน์ดาวน์เหรอคะคืนนี้ก็ได้ประมาณ
อะไร
3-4 แสน
โอเคโอเคโอเค
ถ้า1 ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนับ10ลงมาให้ถึง 0 สิเดี๋ยว0เมื่อไหร่เราก็จะปิด
10 ลงมาให้ถึง 0งั้นผมจะนับ10ถึง 0
รับคูปอง โอเคเดี๋ยวให้ช่วยกันนับด้วยดีกว่านะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้น10ให้แล้วคุณต้นและแฟนคลับช่วยกันนับลงมาให้ถึง0นะ
ครับ ครับ
โอเค
10 ถึง 0 หมดเวลาครับผม
1 2 3 แค่นี้นะไม่มีอะไรจะคุย
<laughs> โอเคโอเค
นี่มันเป็นการนับเขาดาวมุมใหม่ใช่ไหมคะคุณ
ฮะ โอเคครับผมโอ้โหพี่ช่วยโปรโมทเพลงน่ารักจริงเลยอ่ะ
รักมุมใหม่คุณต้น AF4 ค่ะ
ครับผม ผมจะนับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ถึง0โอเคไหมฮะโอเค
ค่ะ นับช้าๆก็ได้ไหมคะ
ครับผม
ช้าๆอ่อยๆไปอะไรไปข้างบนยังลงมาไม่ถึงเลยนะคะ
ครับผมข้างบนยังงงๆอยู่เลยครับว่าเขาทำอะไรกัน
นึกว่า ใช่ นึกว่าคนข้างบนเป็นซูชิสิคะกว่าจะมาถึงเราได้เนี่ยอยากกินอยู่ตั้งนาน
<laughs> พี่เป็นอะไรกับอาหารญี่ปุ่นมากกว่าเนี่ย
เห็นหน้าคุณต้นไงญี่ปุ่นมาก
มีสาขาไหนอ๋อเหรอครับโอ้โห
ใช่ไหม
อย่ามาญี่ปุ่นดิพี่
ญี่ปุ่นมาก
นอกจากไทยขนาดนี้
โอ้โห
ครับผม
อ่านนะคะเรามานับ 1 2 3 10 9 8 7 6
เริ่มเรียงครับ 8 7 6 5 3 1 ปึ้ง
0แล้วนะคะเราปิดรับชิ้นส่วนคูปองในรอบนี้แล้วค่ะในรอบนี้เราจะมาเริ่มกันที่รางวัล
ครับผม
1,000 บาทกันก่อน 1,000 มี 5 รางวัลค่ะใจเย็นๆเดี๋ยวจับ
มีกี่รางวัลนะครับ 5 รางวัล
1,000 รางวัลแรกก่อน
ควักให้ควัก ให้ควรหรือควัก
ควานค่ะคุณคะ
คว้านคว้าน
แล้วก็ว่าเดเหมียวนะคุณเนี่ย
ครับผม
ได้มาแล้ว 1,000 รางวัลแรกค่ะเป็นของใครไหนดูซิอ่านที่หมายเลขก็ได้นะคะอย่าไปเน้นชื่อเสียงเรียงนามเขามากอะไรมาก
โอเค จะเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อเหรอครับผม หมายเลข148777
อีกครั้งดังๆเลย
1มันต้องพูดเหมือนเบอร์โทรศัพท์ที่แบบโทรไป call center 148777
1,000 รางวัลแรก 148777 ค่ะของใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่ายกมือให้ดูหน่อยสิคะ
ครับผม มีไหมฮะ
1,000 รางวัลแรก
ถ้าไม่มีเราจะเก็บไว้ให้เขาไหมฮะ
เราจะเก็บเอาไว้ที่ลูกค้าสัมพันธ์ชั้น 4 แล้วไปติดต่อรับรางวัลกันได้หลังจับรางวัลเสร็จค่ะคุณต้น
ครับ แล้วเขาจะรู้ไหมล่ะครับ
ยังไม่มีนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะได้ยินจากชั้นอื่นๆนะคะ 1,000 รางวัลที่
ไม่มี ได้เลย
2 ค่ะ
ครับผมรางวัลที่2นะครับ
รางวัลที่ 2 แล้ว
199641นะครับผม199641อะไรครับพี่ 199641
199641สำหรับ 1,000 รางวัลที่2นะคะ
ครับผม
199641 อยู่แถวนี้หรือเปล่ายกมือ ก็ยังไม่เห็นอีกเช่นกันดูได้ยังไงคะว่าไม่มีเขาอาจจะยืนอยู่ข้างหลังก็ได้นะคะคุณ
ยังไม่มี อันนี้อะไร
แหมรีบสกัดดาวรุ่งกันเลยทีเดียว
อันนี้เล่นบิงโกหรือเปล่า เล่นหลายขาเหลือเกินนะฮะ ต่อไป
1,000 รางวัลที่3 แล้วค่ะรางวัลนี้เป็นของหมายเล
1,000 รางวัลที่ 3 ครับ หมายเลข 118944อันนี้คือยกมือ
ข
bye bye หรือว่ายกมือได้พี่อ๋อทักทายนะครับผม หมายเลข118944ครับมีไหมฮะ
ของใครยกมือค่ะอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะก็ยังไม่เห็นอีกเช่นกัน
ยังไม่มา ไม่มีครับ แถวแสดงว่าคนแถวนี้ไม่มีดวงเลยนะสักคน
ติดต่อลูกละ 2,000ชั้น 4
นะครับ อ้าว หมายเลขต่อไปโอ้โหลายมือสวยด้วยนะครับ
1,000 รางวัลที่4แล้วค่ะรางวัลนี้เป็นของผู้โชคดีหมายเลข
136805ครับ
อีกครั้งหนึ่งดังๆเลย แค่นี้นะ
136805 136805ครับ
ว่าแล้ว อยู่ตรงไหนยกมือ ก็ยังไม่เห็นอีกเช่นกัน
พี่เขาบอกให้หมุนบ้างสิเนาะหมุนบ้างเอาพี่เอาหมุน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 เร็ว
หมุนมั่งสิน้องหมุนหมุนอยู่ทางด้านนี้นะคะเดี๋ยวมีผู้โชคดีมาติดต่อด้วยคุณต้น
เดี๋ยว โอ้โหพี่เขามาเป็นปึกเลยอ่ะ ล่วงแล้วล่วงโอ้โหเสียสิทธิ์นะเนี่ยเสียสิทธิ์นะเนี่ย
ล่วงแล้ว136805อยู่ทางไหนคะยกมือทางด้านนี้นี่คุณผู้โชคดีของคุณอยู่ทางด้านนี้ค่ะท่านแรกที่เข้ามาติดต่อรับรางวัลใช่ไหมคะขอดูหน่อยค่ะ
ครับ โอ้ครับ มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหใช่จริงๆ
136805ถูกต้องขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะเป็นผู้โชคดีของคุณต้นรางวัลแรกเลยนะคะ
สุดยอดจริงครับเสียงปรบมือเลยครับ มากระโดดจริง พี่คนนี้เขามีเป็นแบบเป็นปึกเลยพี่
เป็นปึกเลยค่ะเป็นแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะก็เลยส่งมาลุ้นรางวัลในรอบคุณต้นเยอะแยะขนาดนี้
เป็นปึกเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพยายาม
รางวัลต่อไปค่ะ 1,000 รางวัลที่5เอ๊ะฝั่งนี้นี่ยูให้ควักเหลือเกินนะคะ
เอาละ
อะไรกันนักหนาเนี่ย
อ่ะโอเค
คุณต้นก็บ้าจี้ตามไปด้วยก็ควักกันใหญ่เลยทีเดียว
มาแล้วครับ ผมสงสารพี่ๆเขาทำตาละห้อยมองหน้า ผม
cheer up ว่าอย่างนั้น
ครับผม
กดดัน
อันนี้ลายมือไม่สวยครับผมไม่เอา
คุณ
เอาเหรอไม่ได้เหรอเอามาแล้วเหรอ
ใจร้ายไปไหม
ผมดูที่ลายมือนะครับผม
ลายมือเขาไม่สวยถ้าเกิดว่าเขาหน้าตาสวยคุณจะทำยังไงเสียสิทธิ์ไปเลยนะเนี่ย
หมายเลข
น่าเห็นไหม
โอ้ อย่ามองกันแต่ภายนอกใช่ไหม
ใช่
โอเค
มองกันที่ใจสิ
ผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่าหน้าตาจะเป็นยังไงอ้าว หมายเลข
หมายเลข
รางวัลที่
รางวัล 1,000 รางวัลที่5ค่ะรางวัลนี้เป็นของผู้โชคดีหมายเลข
154เห็นไหม
ก็คุณบอกไปแค่นี้
154ก็เดี๋ยวให้ลุ้นสิให้ลุ้น3ตัวแรกได้
มี3 ตัวหน้าและ3ตัวหลังด้วย
มีไหมครับ 3ตัวหลังครับ
จะมี3ตัวบนและ3ตัวล่างอีกไหมคะ
จะโต๊ดหรือจะเต็ง เอ้า
พอนะคะเดี๋ยวตำรวจจับ
1 เอาละครับ1 5 4 9 7โอ้โห มาลุ้นมาแล้วก็
แฟนคลับหัวใจวายพอดี
154974นะครับผม
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
154974ครับ
1,000 รางวัลที่5อยู่ทางด้านนี้นะคะ
มีไหมฮะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เราอุตส่าห์จะพูดกันว่า
154974เป็นไงคะหน้าตาสวยสมกับลายมือไหมคะ
สวยมาก
ไปเคลียร์กันเองหลังเวทีเมื่อกี้เขาบอกว่าลายมือไม่สวยเดี๋ยวไปเคลียร์กันเองงานนี้เดี๋ยวขอเอาตัวรอดก่อน
ครับผม เมื่อกี้นี้ผมพูดเล่นๆนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
เดี๋ยวเอาตัวรอดก่อนคนแรกเดี๋ยวแก้ตัวให้ด้วยนะคะ
ผมพูดไปเพื่อต้องการให้ทุกคนเขาหัวเราะกัน
เป็นไงคะ
จริงๆอะลายมือพี่เขาโอ้โหสุดยอดตัวบรรจงเต็มบรรทัดมากครับผม
เหรอพยานเป็นแสนเลยค่ะคุณหน้าตาจริงจังมาก
ครับผม อ่ะ ยังไงก็พี่เขาก็เป็นผู้โชคดีนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เขาหน่อยครับ
โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
1,000 บาทผ่านไปเรียบร้อย5รางวัลมาถึงรางวัล 2,000 บาทกันบ้างดีกว่า
2,000 บาทแล้ว
2,000 บาทมี3รางวัล
3 รางวัลนะครับ
เรามาดูผู้โชคดีรางวัลแรก
ครับผม
จะควานอีกไหมคะคุณ
ครับตรงนี้แหละครับ
เอาตรงนี้แหละนะคะตรงกลางพอดีเลย
ตรงนี้เลยครับ อันนี้มี
รางวัล 2,000 นี้เป็นของหมายเลข
139
เอ๊ะมีความรู้สึกว่า
เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยดีกว่ายังไงก็ไม่ได้แล้วล่ะวันนี้
มุมนี้เอฟเฟกต์เยอะมาก
139 139746เห็นไหมฮะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะชัดๆ
139746ครับ
มีไหมคะอยู่ตรงไหนผู้โชคดียกมือค่ะ 2,000 บาทนี้เป็นของคุณแล้วนะยังไม่เห็นยกมือเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวติดต่อมีไหมคะมีไหมคะ
มีไหมครับมีไหมครับใช่ไหมครับ 139746ครับ
ได้ค่ะ 2,000 แรกให้ผู้โชคดีอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่เลย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ผมส่วนใหญ่คนดวงดีมักจะอยู่ฝั่งนี้เนอะ นะ มา1 2 3นี่ฝั่งนี้หมดเลยเนี่ย ส่งมาบ้างหรือเปล่าอะไรนะ จับให้ได้ รางวัลที่2นะครับ
2,000 รางวัลที่ 2 ค่ะเป็นของผู้โชคดีหมายเลข
2,000 รางวัลที่ 2 นะครับ อันนี้ลายมือสวย
คุณไม่ต้องไปเน้นลายมือและชื่อเสียงเรียงนามเขาก็ได้ไหมคะ
โอเค หมายเลข101มีไหม เงียบเชียว101621ครับผม
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
101621ครับ
ของใครยกมือรางวัล 2,000 บาทนี้เป็นของคุณอยู่ตรงนี้ไหมเอายกมือแล้วยังไม่เห็นอีกเช่นกันลูกค้าสัมพันธ์ชั้น4 นะคะ
เงียบเชียวเงียบเชียว
2,000 รางวัลที่3รางวัลสุดท้ายแล้วด้วย
อันนี้ไม่มีชื่อไม่มีทั้งอะไรเอาสละสิทธิ์สละสิทธิ์สละสิทธิ์
อันนี้ไม่มีชื่อ มีอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวถ้าเจ้าของรางวัลเขามาเคลียร์กันเองนะคะ
เขาไม่รู้ว่าหมายเลขอะไรเขาได้หรือเปล่า ต้องเป็นคนที่ตั้งใจจริงๆนะฮะอันนี้
งานนี้เหมียวไม่เกี่ยวนะเหมียวไม่เห็นอะไรเลยกำลังยืนมึนๆงงๆอยู่ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
นะครับ ผมอยากเห็นหน้าผมอยากเห็นหน้า เนี่ย
ได้มาแล้วนะคะตกลงเอาใบนี้คิดว่าเลือกดีแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะ
โอ้โหเป็นชื่อผู้หญิงด้วยมิน่าล่ะคุณทำไมทำแบบนี้
เพราะว่าชื่อพี่เขาชื่อเร็วดีเร็วดี
ต่อหน้าต่อตาหนูเลย
ชื่อเร็วดีไงก็เลย
เอ๊ะแต่ตอนที่คุณมองลงไปหนูไม่เห็นคุณมองชื่อเห็นมองเป็นที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ไม่ใช่แล้วผม
จัดการด้วยนะคะ
พวกความจำสั้นนะครับจำได้แป๊บเดียว
แต่ รักฉันยาว
พี่มากัดมุกผมมันก็ไปไม่เป็นเลยนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาแต่รักมุมใหม่ดีกว่าไหม จัดให้แล้วขายของให้2ที20 บาท
รางวัลที่
รางวัลสุดท้ายรางวัลที่3ของ 2,000 บาทรางวัลนี้เป็นของผู้โชคดีหมายเลข
เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยดีกว่า ไม่ได้แล้วล่ะ หนึ่ง หนึ่งอะหนึ่งอะมีอะ0 5 105ไม่เอาแล้วเหรอถอดใจแล้วเหรอ105391ครับมีไหมครับ 105391ครับผม
มีไหมคะ
มีไหมอ่ะฝั่งนี้มาแล้วเย้
105391 มีทางด้านนี้
นั่นไง โอ้พี่ครับ
ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ย
มันต้องมีสักใบสิพี่ ครับผม
105391 นะคะถูกต้องแบบนี้ให้บอกรักคุณต้นดังๆที่จับรางวัลนี้ขึ้นมาให้ได้เอาดังๆให้คนทั้งห้างได้ยินเลยอะ
ขอบคุณมากครับ
ดู AF4 ตลอดเลย
ครับขอบคุณครับ
โอเคเห็นไหมแฟนคลับตัวจริงได้รางวัลไปด้วย
ดู AF4 ตลอดแต่ไม่ได้โหวตน้องต้นเลย นะครับ
และอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันเองแอบน้อยใจกันไป
ครับผม ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
เดี๋ยวยังไงเดียให้คุณต้นไปช็อปโชว์
ครับ
ตั้งใจจะมาช็อปอะไรกับเราบ้างหรือเปล่ามาทั้งที
พี่คิดว่าใช่ผม
แถวนี้มีแม่ยกไหมคะเปิดทางให้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปช็อปอาหารก่อนเดี๋ยวผมจะไปช็อปอาหารก่อนนะครับผมแถวนี้
ตรงนั้นกวักมือค่ะมาสิมาจะซื้ออะไรเดี๋ยวจ่ายให้นะเห็นไหมคะข้างหลัง
โอ้โหนะฮะ
ได้แม่ยกแล้ว
ออกแนวออกอะไรนะครับ ผมเป็นคนที่ยืนบนลำแข้งของตัวเองครับผม
ตรงนั้นจ่ายให้จริงใช่ไหมคะคุณต้นบอกว่าเดี๋ยวยืนด้วยลำแข้งของตัวเองงั้นคุณต้นไม่รบกวนค่ะขอบคุณมากๆนะคะเห็นไหม
นะครับ นะครับงั้นพี่เลี้ยงข้าวผมแทนแล้วกัน
โอ้โหจะดินเนอร์กันที่ไหนดีคะ
อะไรนะฮะ เอาของไป เอาคูปองคืน อะไรอ่ะแพ้ละพานนะเนี่ยแพ้ละพาน
ใช่ค่ะ
ครับโอเค
จะแพ้แล้วผ่านทำไมคะคุณต้องรักมุมใหม่สิ
เดี๋ยวให้จริงนะเนี่ยให้จริงนะ
นี่คุณตกลงซิงเกิลนี้นี่ของคุณหรือของเหมียวกันแน่คะเหมียวต้องคอยเชียร์กลับมาตลอดเวลา
รักมุม เอาเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดสิอันนั้นมันเก่าแล้วอ่ะ
เอาชื่ออะไรชื่อซิงเกิล